ไร่เติมสุข
สวัสดีครับวันนี้ไร่เติมสุข จะพามาแต่งทรงพุ่มน้อยหน่าเล็กกันนะครับ ซึ่ง น้อยหน่าที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับเป็นน้อยหน่าสายพันธุ์ฝ้ายเขียวเกษตรสองนะครับ เราปลูกไว้ได้ประมาณสี่เดือนนะครับ ถือว่าการเจริญเติบโตได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับสูงก็ เมตรกว่าแล้วนะครับแล้วก็ แตกพุ่ม ขยายใหญ่แล้วแล้วเราจะแต่งเขากันครับ ซึ่งการแต่งของเราไม่ได้แต่งเพื่อให้เขาออกลูกนะครับแต่ว่าเราจะแต่งเขาเพื่อจัดทรงพุ่มเขาตั้งแต่เขายังต้นเล็กๆอยู่ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตไปในทิศทางที่เราอยากให้เขา เป็นนะครับ เริ่มจากกิ่งนี้ก่อนครับ กิ่งเล็กด้านล่างนี่ครับ ไม่มีประโยชน์ละ เราไม่เอาไว้ครับเอาไว้เขาก็เจริญเติบโตได้ไม่ดีแล้วเขาก็ซ้อนกับกิ่งใหญ่ด้านบนเนี่ย เราตัดออกเลยครับ อ่ะโอเค เสร็จแล้วเราก็มาดูด้านบนนะครับ อ่า จะเห็นว่า มีกิ่งนี้นะครับ ซ้อนกับกิ่งนี้อยู่ นะครับ ซึ่ง เราเอาไว้เขาก็ เจริญเติบโตได้ไม่ดีแล้วเพราะว่าเขาซ้อนกันนะครับแต่งไปก็ กิ่งเขาจะซ้อนกันไปเรื่อยๆ ดังนั้นเราจะตัดเขาออกเลยนะครับ ตรงนี้ อ่าโอเค เสร็จแล้วก็จะเหลืออยู่ สามกิ่งนะครับ ซึ่งเราจะปล่อยให้เขา เป็นกิ่งที่เจริญเติบโตต่อไป แต่ว่า เราจะทำการตัดยอดเขาออก เพื่อให้เขาแตกขยายออก กิ่งเล็กออกด้านข้างนะครับก็ประมาณสักหนึ่งกรรไกรหรือว่า หนึ่งกรรไกรครึ่งก็ได้ครับ ตรงนี้เราก็เสียดายนะครับ เราจะเอาไว้เขาสองกรรไกรเลยนะครับนี่ ครับ ตรงนี้นะครับหรือว่าสองคืบนะครับ ประมาณนี้ เราก็ อ่าตัดยอดเขาออก ตรงด้านนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ประมาณสองคืบนะครับ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตก ยอดใหม่ออกมาเป็นพุ่มแล้วนะครับคราวนี้ จาก สามกิ่งนะครับเราก็จะได้เป็น หกกิ่ง นะครับหกกิ่งหรือหรือแปดกิ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะแต่งเขาอีกรอบหนึ่ง หลังจากเขา อายุได้ประมาณ แปดถึงสิบ เดือนครับ ฝาก กดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด เทคนิคการแต่งน้อยหน่าเล็กนะครับว่าต่อไปเราจะแต่งเขาแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ